กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้พวกผมแบกลิสกดีเช่นเคยนะเกม Black Clover M Rise of Wizard King นั่นเองครับโดยในคลิปนี้เนี่ยมีเนื้อหาการอัปเดตใน patch หน้าซึ่งบอกได้เลยว่าอัปเดตใหญ่มากเลยนะจะทำให้ระบบแต่ละอย่างเนี่ยเหมือนกับทางด้านของญี่ปุ่นแต่บางอย่างเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดกันว่าสิ่งที่เขาจะอัปเดตเนี่ยมันเป็นแบบไหนพร้อมกับเทียบกับญี่ปุ่นให้ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นในรูปร่างแบบไหนเนาะในอนาคตที่จะมีการอัปเดตตั้งแต่ patch หน้าเป็นต้นไปซึ่งตอนนี้เป็นช่วงต้น patch แต่ว่าได้มีการประกาศแล้วบอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง <laughs> โอเคแต่ก่อนอื่นเลยนะขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็สามารถ search เข้าไปใน Facebook ได้ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะผมใช้บริการมานานแล้วไม่มีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund อย่างแน่นอนโอเคเรามาดูเรื่องแรกที่เขาจะมีการอัปเดตครับหนึ่งเลยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนตู้กาชาถาวรครับให้ตู้ถาวรเนี่ยสามารถอัญเชิญแบบ rate up ถาวรได้แล้วก็จะเป็นอัญเชิญ season ได้ด้วยอัญเชิญ season อัพ skill แล้วก็หน้า skill ของตัวละครปกติแบบถาวรก็คือปรับปรุงไอ้ตู้กาชาถาวรใหม่นั่นแหละและทีนี้ไอ้ตู้ถาวรใหม่ของเราเนี่ยมันจะถูกปรับอะไรบ้างหนึ่งเลยครับผมมันก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของตัวละคร rate up ได้ไม่ว่าเราจะใส่เป็นตัวละคร season นู้น season นี้ผสมก็ได้ครับซึ่งมันจะสามารถเลือกได้2ตัวเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในญี่ปุ่นแต่ว่าขออ่านตรงนี้ให้มันครบๆก่อนนะแล้วก็อัญเชิญได้ฟรีอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าตู้ถาวรมันก็อัญเชิญได้ฟรีวันละ1ครั้งทีนี้ปัญหาที่เราเนี่ยเคยมีตลอดก็คือการอัญเชิญของเราเนี่ยเมื่อมีการอัปเดต patch ใช่ไหมมันก็จะมีการ reset แต่ตรงนี้เขาได้มีการบอกว่าจะสุ่มแบบการันตีแล้วจะไม่มีการ reset เมื่ออัปเดต patch เอ้ยอันนี้เรื่องดีนะครับผมไม่รู้แหละว่าสายเติมจะไปสุ่มกันไหมแต่สำหรับสายฟรีคือมันดีนะครับผมเราอัญเชิญทุกวันแบบเนี้ยเราก็ไม่เสียแต้ม lucky เมื่อมีการอัปเดต patch แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นประมาณไหนเอาล่ะและนี่ก็คือหน้าตาตู้กาชาถาวรใหม่นะครับผมซึ่งของไทยเนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่2อย่างเท่านั้นที่เลือกนะแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยจะมี3ซึ่ง3กับ2อันไหนดีกว่ากันผมมองว่า2นี่แหละนะครับผมดีกว่าเราก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราต้องการตัวไหนอันนี้1ตัวพร้อมกับการ์ดนะครับผมเอาการ์ดอะไรการ์ดโซล่านะครับผมเลือกไปปุ๊บเลือกไม่ได้เหรอ อ๋อมันเดี๋ยวไม่ใช่ดิมันต้องเลือก3อันนะครับผมของญี่ปุ่นเลือก3อันโอเคแล้วก็เลือกอะไรอีกอะคาโงโนะก็ได้นะครับผมเลือกทิ้งๆไปก่อนนี่มันก็จะถามนะครับผมว่าเราจะเลือกตามนี้ไหมของไทยบอกไว้ก่อนว่ามันสามารถเลือกได้เพียงแค่2นะครับผมปุ๊บแล้วมันก็จะเป็นการ custom ตู้กาชาแบบนี้ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญได้ฟรีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะและแต้ม lucky เนี่ยก็จะไม่มีการ reset แล้วอันนี้เป็นเรื่องดีอย่างมากผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถกดเลือกได้ไหมหรือว่าพอสุ่มการันตีแล้วเนี่ยมันจะยังไงอ่ะมันจะสุ่มนะครับผมอันนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีนะในส่วนตรงนี้ถือว่าปรับปรุงได้ดีนะครับผมได้ดีมากทีนี้เราไปดูอย่างถัดไปกันดีกว่าครับว่าทางด้านของเซิร์ฟไทยเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง2เลยนะครับผมตู้อัญเชิญ rate up ไม่ใช่และอันนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะ อัญเชิญหน้า skill นี่เป็นตัวเดิม อันนี้ล่ะ จอมเวท limited นะครับผมที่กลับมาใช่ไหมในอนาคตจอมเวท limited กลับมาพร้อมตู้อัญเชิญจำกัดโอเค ตรงนี้นะครับผมเหมือนกับญี่ปุ่นนะปัจจุบันเลย ซึ่งญี่ปุ่นในปัจจุบันสามารถ custom ได้ครับว่าคุณเนี่ยจะเลือกจอมเวทตัวไหนเป็นไงล่ะ แต่ของไทยนะครับผมทุกคนเห็นไหม2ตัว <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับผม1ใน2ตัวโอกาสมันก็จะไม่ได้เท่าญี่ปุ่นเนาะถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยโอเคจอมเวทกลับมาเราก็เลือกตัวละคร1ตัวเราก็มีโอกาสได้แอตตาใช่ไหมแต่ทีนี้นะครับผมเราเลือกเป็น2ตัวดังนั้นตัวละครที่เราต้องการบางทีมันอาจจะไม่ออกก็ได้อันนี้ก็เป็นข้อเสียนะครับผม <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะครับผมถามว่าตู้กาชาแบบนี้มันจะมาตลอดไหมมาตลอดทุกครั้งที่มีทางด้านของไอตัว limited ตัวใหม่ตู้แดงตรงนี้เข้ามาตรงนี้ก็จะเข้ามาด้วยนะครับผมจะไม่ได้ rerun แบบว่าเฮ้ยตู้เจเมเลโอนา rerun ไม่ใช่ไม่มีแล้วนะครับผมเราไปดูอย่างที่2ครับจะมีการปรับเปลี่ยนภารกิจรางวัลใช่ไหมอาจจะเป็นรางวัลระดับกลางแล้วก็ระดับสูงหัวข้อย่อยเขาได้มีการบอกว่าปรับเปลี่ยนภารกิจระดับกลางแล้วก็ระดับสูงให้มีประสิทธิภาพอะไรก็ไม่รู้แหละว่ามันจะเป็นยังไงจะเหมือนกับญี่ปุ่นหรือเปล่าแต่ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับญี่ปุ่นอย่างแน่นอนครับสิ่งที่จะเปลี่ยนจากชิ้นส่วนจอมเวทอเนกประสงค์คืออะไรก็คือสารพัดการอัพดาวแหละไอชิ้นส่วนการอัพดาวเราจะสามารถไปอัพดาวตัวละครอะไรก็ได้ใช่ไหมตอนนี้จะไม่มีให้ทุกคนเนี่ยได้เก็บจากตรงนี้อีกแล้วนะครับผมและถามว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็คือเปลี่ยนเป็นตั๋วเลือกจอมเวทแทนครับจะสามารถเลือกจอมเวทซีซั่น1ถึงซีซั่น10นะ patch หน้าตอนนี้มัน patch ซีซั่นเท่าไหร่อ่ะซีซั่นที่10ใช่ไหมแสดงว่ามันจะมีการอัปเดตแบบ patch เว้น patch เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่ามันแบบไหนเผื่อบางคนงงนะครับผมตรงนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวเราค่อยดูทีหลังว่าญี่ปุ่นจะเป็นแบบไหนขอรางวัลเล็กน้อยนะครับผมไม่ต้องสนใจหรอกที่สนใจก็คือตรงนี้นะครับผมจะไม่มีแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่มีครับกุญแจแห่งภพพานนะเราสลับมาดูที่ญี่ปุ่นกันครับว่าเขาได้มีการอัปเดตแบบไหนภารกิจระดับกลางก็จะเป็นประมาณนี้ครับคาดว่าไอ้ตรงนี้แหละที่มันจะเพิ่มเข้ามามันคืออะไรอ่ะอ๋อเลือกได้ใช่ไหมว่าจะเอาอะไรปึ๊บ ประมาณนี้ก็ไม่ได้ว้าวนะครับผมเราข้ามมาดูที่ตรงนี้เลยดีกว่าตรงนี้แหละเนื้อหาสำคัญคุณเห็นไหมว่าชิ้นส่วนอเนกประสงค์ไม่มีแล้วแต่ว่าจะเป็นแบบเลือกได้แทนเผื่อใครแบบอุ้ยพลาดตัวละครนู้นตัวละครนี้คุณสามารถเลือกได้เลยครับผมว่าคุณเนี่ยอยากจะได้ตัวละครซีซั่นไหนยังไม่พอครับผมยังมีตัวละครแบบ SSR ปกติได้ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้และนี้คำถามก็คือแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะอัปเดตแบบไหนก็คือจะมีการอัปเดต patch เว้น patch ใช่ไหม patch หน้าของไทยเราเนี่ยจะเข้าสู่ซีซั่น11ซึ่งในตัวที่เข้าใหม่ในช่วงซีซั่น11เนี่ยมันจะยังไม่มีในนี้แต่ถ้าเกิดว่าได้มีการอัปเดตเข้าสู่ช่วงซีซั่น12ตัวละครในช่วงซีซั่น11ก็จะเข้ามาให้เราเนี่ยเลือกได้ดังนั้นเราจะไม่สามารถเลือกได้ทันทีแต่ว่าจะมีการเลือกได้ก็ต่อเมื่อมีการอัปเดต patch ไปก่อนนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ถามว่าเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียไหมผมมองว่าเป็นข้อดีนะครับผมส่วนข้อเสียก็คือ บางคนเนี่ยอย่างเช่นตู้ปัจจุบันใช่ไหมคุณเล่นวาเนซ่านะครับผมสมมติว่าคุณอัพเจวาเนซ่าเนี่ยไป4ดาวแล้วคุณขาดอีก1ดาวคุณสามารถใช้เศษอเนกประสงค์เนี่ยสามารถอัพได้เลยใช่ไหมครับตอบก็คือใช่ครับคุณสามารถอัพได้ทันทีเลยแต่เมื่อมันอัปเดตมาเป็นแบบนี้นะครับผมก็ทำให้คุณเนี่ยจะต้องรออัปเดตเป็นอย่างเช่นตอนนี้ซีซั่นที่10คุณต้องรอเป็นซีซั่น11เลยคุณถึงจะมีวาเนซ่าให้คุณเนี่ยได้เลือก ตรงนี้ก็คือข้อเสียนะครับผมเห็นไหมว่ามันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียและทีนี้นะครับผมถามว่าไอชิ้นส่วนดาวเนี่ยมันจะไม่มีแล้วใช่ไหมในอนาคตมันก็ยังมีครับมีอยู่ในตีบอสนะเพียงแค่ว่าภารกิจ ระดับสูงเนี่ยถูกเปลี่ยนเฉยๆเข้าใจตรงกันนะครับผมและนี้เราไปดูสิ่งต่อไปกันเลยดีกว่าครับและทีนี้เราไปดูอย่างสุดท้ายครับการปรับเปลี่ยนประตูแห่งภพพานโดยประตูแห่งภพพานเนี่ยจะเป็นรูปแบบใหม่ปกติแล้วประตูแห่งภพพานเราจะเลือกตัวละครไหนได้ตัวละครซีซั่นล่าสุดเลยใช่ไหมอย่างเช่นซีซั่นที่10เข้าคุณก็เลือกได้เพียงแค่2ตัวครับผมในตัวละครซีซั่นที่10แต่ตอนนี้นะได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่แล้วก็คือคุณจะไม่สามารถเลือกตัวละครซีซั่นปัจจุบันอย่างเช่น patch หน้าเข้าสู่ซีซั่น11คุณจะไม่สามารถเลือกตัวละครซีซั่น11ได้ทันทีแต่มันก็มีข้อดีตามมาก็คือคุณสามารถเลือกได้แล้วตั้งแต่ซีซั่น1ถึงซีซั่น10คุณอยากได้ตัวละครอะไรคุณสามารถไปทำภารกิจเอาตัวละครตัวนั้นได้เลยนะครับผม ดังนั้นพอ patch หน้าคุณก็จะเลือกได้เพียงแค่ซีซั่นที่1ถึงซีซั่นที่10แล้วก็ตัวซีซั่นที่11เนี่ยจะไม่สามารถเลือกได้รอเข้าสู่ซีซั่น12และตัวซีซั่น11เนี่ยก็จะสามารถเลือกในประตูแห่งภพผ่านได้ดังนั้นคุณจะไม่สามารถเลือกได้ทันทีแต่ว่าคุณจะต้องรอ1 patch นะครับผมมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะเอาตัวนี้ก่อนตรงนี้ก็เนื้อหาสำคัญก็คือประตูแห่งภพพานหลังจากที่เราเนี่ยเลือกตัวละครแล้วมันจะสามารถทำได้30วันเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า30วันคุณยังทำไม่เสร็จเนี่ยจะมีการรีเซ็ตออกทันทีนะครับผมถือว่าคุณเสียสิทธิ์นั้นไปแล้วก็จะไม่มีกุญแจให้แล้วแต่ว่าคุณจะสามารถเลือกได้ทันทีดังนั้นคุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องกุญแจแล้วนะถ้าได้ของตัวเกมอัปเดตเข้าสู่ซีซั่นถัดไปคุณสามารถเลือกประตูแห่งภพพานได้เลยไม่ต้องไปนั่งทำภารกิจทุกๆวันนะครับผมและได้กุญแจมาอันนี้ก็เป็นเรื่องดีครับทีนี้หมายเหตุกุญแจที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้ยังมีอยู่จะถูกแทนที่ด้วยตัวเลือกจอมเวทซีซั่น1ถึง10อันนี้ข้อดีเลยนะครับผมใครดองกุญแจแห่งภพพานได้เท่าไหร่กันนะตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ3อย่างก็แสดงว่าจะถูกเปลี่ยนให้เป็นไอตัวเลือกจอมเวทซีซั่นโอ้โหได้ตั้ง3ตัวเลยอ่ะทุกคน <laughs> แล้วตอนนี้มันมีป่าวะอยากซื้อดองไว้ได้ไหม <laughs> ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนปกติมันจะมีใช่ไหมไอ้กุญแจแห่งภพพานเดี๋ยวเราต้องดูก่อนประตูแห่งภพพานมันไปไหนวะเนี่ย <laughs> กุญแจเข้าออกแล้วใช่ไหมน่าจะเอาออกนะครับผมโอเคนึกว่ามีอยู่จะได้ซื้อสักหน่อยโอ้เสียดายไม่มีนะครับผม ไม่มีแล้วทีนี้ยังไงต่อแล้วเรามีเท่าไหร่ตรงนี้โอเคตรงนี้กว่าซีซั่นจะมีการอัปเดตผมน่าจะได้เพิ่มมาอีก1ตัวบอกเลยผู้เล่นเก่าๆที่ได้มีการเล่นทุกๆวันเนี่ยเตรียมเฮได้เลยครับผมคุณได้ตัวแบบตัวเลือกอะ4ตัวแบบฟรีๆอะ <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมหรือว่าทางตัวเกมเนี่ยจะให้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าให้4ตัวนี้มันก็เยอะเกินไปเนาะแต่ว่าเราก็เล่นมานานอ่ะกุญแจมันดองมาเยอะขนาดนี้อ่ะก็เปลี่ยนให้เป็น 3-4 ตัวได้ปะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนให้ขนาดนั้นเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะ เอาล่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่จะอัปเดตในซีซั่นหน้านะครับผมเข้าสู่ซีซั่นที่ 11 ครับ ทุกคนชอบคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ ว่าชอบตัวไหนที่มีการอัปเดตเพิ่มเข้ามา แล้วก็ไม่ชอบตัวไหนก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากู already know You say you're on my way fuck you bitch กูไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงเพราะ